อืม ก็จบกินเปรี้ยว
สวัสดีครับทุกท่านกินข้าวโอ้โหเอิร์ธยังไม่เปรี้ยวอยู่เหรอลูก
อืม
มันไม่ค่อยเปรี้ยวกับเผ็ดเท่าไหร่
อันนี้เป็นเมนูลาบหมูเนาะ
อืม
แล้วระบบไฟห้องครัวนะครับ
ผักเพียบเลยทุกท่านนะก็เป็น นะครับอาหารจากคุณยายอีกแล้วเนาะมานะ
อ้าวหมานี่เข้ามาห้องเก็บเลย
กินข้าวนำกันครับทุกท่านนะรับประทานอาหารพร้อมกันนะครับ
มา
หน้าไม้ข้างหลังก้อนเลย
เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ
เป็นคู่มัน
แซ่บๆพี่น้อง
กินข้าวเลย
บอมไม่ตีหมา
มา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 ครับผม
ดัดปาก
มันลูกนะตบหมาเล่นเฉยๆก็โดนนะพี่บ่าว
เหรอเหรอ
นี่ไม่โดนกันเลย
อืม
อู้เออลืมติ๊บเข้า
โอ้หมาหมา หมาไปเร็ว
ฝีมือคุณยายอร่อยมากเลย
ไม้ข้างหลังเลย อะไรบ้าง
เสียบลายเสียบลาย จะทำเป็นคำเทียบเลย
แก
ไปเลยไปเลย
อ่า
ทำอาหารอร่อยคุณยาย
ไปด้านเผ็ดคนนี้แต่อร่อย
อืม
ไหนหมาอยู่ไหน
งั้นใส่มะนาวยิ่งอร่อย
เออ
อ่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหมันออกไปแล้วมันเรียกเพื่อนเข้ามาด้วยทีนี้
เดี๋ยว
ลองดู
ไม่ได้กลัวอะไรเลยมา
เอาไปกินข้าวก่อน
ข้างหลังเข้าหลังบ้านเปิดได้
มาแล้วครับผมเดินมาแล้วนะ
มาครับกินข้าวครับ
ผมเดินมาแล้วสิผมอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งอยู่ใกล้ๆกับปอนนี่แหละ
พื้นที่มันจำกัด
อ่ะ พื้นที่มันจอกอเลยสิ
กินจะอร่อย
อันนี้ถึง
มันจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรองเท้ากูไว้แหวกกันหน่อยเนาะ แหวกนิดนึงเนาะ
นี่หน่อย
โอเคนะ ขออนุญาตกินข้าวเหมือนจะหิวน้ำ
เราจะหู
จะนั่งได้
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนสักนิดหนึ่งก่อนนะสิ พอดีว่าหิวน้ำกระทันหันนะ
อืม
บ่อยจัง
เนาะ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องกัปตันดำ
แบบ
มา ออกเร็ว
อ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
ทำไมต้องโชว์กางเกงเป็นอะไร
มาลุยกันต่อ
กางเกงผมเปียกอ่ะ
ไปโดนอะไรมา
ผมเข้าห้องน้ำแล้วกางเกง
ง่ายง่าย
โดนน้ำ
หลังจากที่เราลุยกันเต็มที่เนาะก็น่าจะได้เวลากินมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ
กินเยอะเปล่า
เฮ้ยหมาตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาอีกแล้วนี่
ปิดประตูกันเอาไม่ได้นะ
มันไม่ได้แล้ว
ลองดูฟัง
เดี๋ยว
มันจะขากล้อง
ทำไมจะดื้อนะมานะ นั่นเฉย มาเนี่ย
เออเดี๋ยวจิ้มเลยนะ
กินข้าวเลยสิ
เออ
เฮ้ยครบสูตรเลยวันนี้เมื่อวานบ่นๆอยู่
ก็ เบอร์
อะไร
คือข้าวผมไม่ใช่
ปกติผมเปรี้ยวไม่ได้อ่ะ
กินข้าวด้วยกันนะฮะ
ไม่เปรี้ยว
ผมเปรี้ยวหรือเปล่า
เปรี้ยวร่างกายพอแล้ว
พอดีว่าเมื่อวานบ่นๆโอ้น่าจะมีถั่วเนาะวันนี้มีเฉยเลย เป็นไปได้ยังไงเหมือนเขาได้ยินเสียงระเบิด
แสดงว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่พี่นายกินข้าวแซ่บอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อ
แล้ว
ก็มีตัว
นะ
ใช่หรือเปล่า
นะ
ใช่พ่อเสือใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
อิ่มแล้วปะ
ลุกขึ้นบน ทีนี้มัน ไปไกลไม่ได้ อะไรมากๆค่ะ
กินข้าวเนาะ
ฮะ
อืม เดี๋ยวมาค่ะ
จานเปล่า
พี่บ่าวขอค่ะ แล้วมาแกะ
เอา
แอมครับ
เอาเอา
แอมแอมแซ่บแซ่บ
ตัว
ตัว
อืม
ไปจิตองมั้ง
ครับขอบคุณครับ
เอาครับ
อืม
พอที่หาหาไป
ตัวเอา
ตัว
จ้า
ก็
วันนี้
เสร็จหรือเปล่าตัวเจ้าเนาะ
ไอ้ทำมาเพิ่ม
เสร็จมา
ได้อยู่
ขบุญเราดูปีไปเจาะนั่งปีไปมองดูจะมี เสร็จเสร็จ
หมูตั้ง
เจ้าอะไรไปโลดเจ้า
อาจารย์
โอ้ดู
ไม่มีจานนะ
ไม่มีพริกเหรอ
นี่เป็นไงหนึ่งตัวเลย
ยำเลย
อืม
ปกติจะมี พี่แดงคอยช่วยชิมไง เวลาคุณยายทำกับข้าวพี่แดงจะเดินไปหาคุณยาย
อืม
ไปคุยคุณตาถามหาอยู่นะ
ไม่คือร้อนแล้ว
ไปถามถาม
อืม
แกบอกไม่ได้ยินเสียงหลายวันเลย
เหรอ
อืม
ปกติได้ยินเสียงแกแกว่าอย่างนี้
อืม
เนาะ เหมือนแปลก
เออเปรี้ยว
อืม
อืม
ไงเปล่า
ก็กินเปรี้ยวเก่ง
วัยรุ่นเนาะ
อืม
กินข้าวไปน้องเลยผมจะล้างเนาะ
เดี๋ยวพริก
อืม
อืม เอาไหมเนี่ย
นี่ก็ให้พี่เก้า
นะ ใส่พริกสักอันมั้ย
ร้านค้ามีแหนมด้วย
อืม
น่าจะซื้อแหนมมา
แล้วก็
ประมาณ
ไม่ทันแล้ว
แหนมหมูบ่
อืม
ทำตอนแบบว่า
ลอง เติมมะนาวในช้อนดูก่อน มันคือป่ะ สองหยด
อืม
เรา
ใช่เลย เติมมะนาวมันขึ้นมาเลย
อืม มาจากไหน นะ
เจ๊กระบาดไม่แน่
นะ
ยังไม่ได้
เยอะ
เยอะ เทียบ
เหลือยิงแผ่นข้างล่างยังไม่ได้จับระดับเลย
อืม
เอาหมดละระดับ
เล่นก็ได้สายยาว
จ่าเลย
ให้พี่เบายืน
เล่นกันไปเลย
จับระดับก็จบแล้ว
เพราะว่าโครงบันไม่ได้แล้ว แถวชามัน
ก็นี่อยู่
อืม
สายของบ้านมันไปไหนมา บอก
นะ แต่มาค่ะจาหมูค่ะ
คุณไม่ได้รับโทรศัพท์
นะ
กินแล้ว
เดี๋ยวแดดแดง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 
โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย